สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมอาวโชคครับผมมาเฮ็ดภารกิจแบบน่าตื่นเต้นมากนะครับ ด้านหลังผม คือฮังต่อนะครับ เป็นต่อหัวเสือนะครับผม คือ เท่าที่เบิ่งฮังมันน่าจะรุ่นนี้อะนะครับ ใหญ่ใหญ่คักนะครับ ตอนนี้นะครับ พ่อดวงเพิ่นถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในด้านการหาต่อเอาต่อ <coughs> เพิ่นกำลัง มาพาผมมาเอานะครับ แล้วก็กำลังสิสอนนะครับ วิธีการเอาต่อ <coughs> ด้วยฮังต่อมื้อนี้นะครับ อยู่บ่ค่อยสูงปานใดแต่ว่า คือการยึดเกาะของฮังมันเนี่ย มันจะยึดเกาะ หลายจุด มากกว่าปกติ เพราะว่าจุดที่มันอยู่เนี่ยก็คือมันจะเป็นต้นก่อสังไพรนะครับ ที่แบบมันจะมีกิ่งก้านหลายอะนะครับ แล้วเวลาเราจะเอาเนี่ยเราต้องมาพิจารณาว่า มันเกาะอยู่กิ่งใดเนี่ย และเราต้องได้ใช้เวลาให้รวดเร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเอา ต่อในภารกิจมื้อนี้นะครับ เราจะต้องพิจารณาว่า มันเกาะกันในเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือเอา เพราะว่าถ้าเราเริ่มลงมือเอาแล้วเราจะบ่มีเวลาคิดนะครับ เพราะว่าต่อมันก็เราก็ฮู้เนาะว่ามันก็น่ากลัวอยู่คือกันนะครับ เอาตอนนี้กำลังพิจารณากันนะครับ เดี๋ยวจังค่อยติดตาม ตอนไปเอานะครับ ผมว่าจะใช้วิธีการไปเอาแบบใด เดี๋ยวมา เอาเลย แต่ว่าลืมบอกต้องใส่ชุดน้ำเด่นเลย <laughs> ใส่ชุดนี้นี่ <laughs> หนังบนเหนียวปานใด มันกำลังสิออกแล้วเนาะ
เออมันจะรู้แล้วเนี่ยต่อสิรู้แล้วมันเฮาบอกก็รู้
ครับ
คือฟันนี่เฮาฟันนี่งานนี่ออกก่อนบ่
ครับ
มันสิหนักเฮาฟันนี่คือหนึ่งฟันจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วฟันนี่จึ๊บ ชิดออกมาข้างนี้เราฟันเงานี่ฟันเงานี่เราดึงออกมาเลย มันสิมาเลย
เดี๋ยวผมจะไม่ยืนพิจารณาอีกรอบหนึง
เออ
นะครับ ก็คือตอนนี้นะครับกำลังมาสังเกตเบิ่งว่า มันยึดอยู่ที่งาใดแน่นะครับ เพื่อที่เขาจะได้ใส่เวลาให้สั้นที่สุดนะครับ
ไปถอยออกไป
นั่นตัวต่อ มันจองพื้นที่แล้ว มา
มามื้อเช้านี่เด้ ใส่รองเท้าให้แม่ใส่
ผมใส่ถุงก่อนเนาะ
นี่สินุ่งส่งเขาใส่
จากแล้ว
นุ่งส่งก่อนเขาใส่มันสิใส่ยาก
ส่งก่อนเนาะ คือชุดนี่ก็ ถามว่าปลอดภัย 100% บ่อันนี้จาก ประสบการณ์ของผู้เพิ่น เอามาก่อนเพิ่นว่าปลอดภัย 100% นะครับ ก็เป็นชุดที่บ่ได้ออกแบบมาเพื่อตรงนี้โดยตรงนะครับ เป็นการประยุกต์
ถุงมือเรียบร้อยบ่เรียบร้อยใส่กลับไปดิ กลับไปดิ
ตรงนี้
กลับไปใส่
ก็ไฟอยู่น้อง
มาเลยเนาะ
เอาคือใส่ละ
คือ
ฮะ
ถ้าเป็น NASA ก็คือเขาคงจะมาตรวจสอบนะครับ
รถเนี่ยเขารถเนี่ยเขารถ
ว่าตรงนี้คือตรงมันเป็น
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงให้เอากล้องไปตั้งก่อน
ตรงมันใส่ผิวค้นผด
อย่าให้มันไกลเลยเด้อ
เอามันทำนี่ก่อนเร็วๆ
นะครับตอนนี้เขา เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้เขาจะใส่ไฟจูดแล้วก็เอาผ้าขอผ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้
ถือไว้จูดก่อนจูดก่อน
ครับ เดี๋ยวเขาจะเอาผ้าตัดลงนะครับ เอาบ่ใส่ยังดีครับ
บอกผมอยู่ข้างนี้
สร้างว่าเนี่ย
ใส่ก้นเลยใส่ก้นเข้าไปเลยจูดก้นมาเลยจูดก้นเลย เข้าไปเลยเออนั่นจั่วไปหันจั่วไปเลย วันนี้เสียบตรงเด้อไม่แล้วก็เสียบได้แต่ว่าเสียบตรงเลยเด้อ ฟันเลย เสียบตรงฟันเลย
ตอนนี้เป็นกระบวนการเผานะครับเขาจะต้องเผาก้นมัน ฮะ เผาก้นตอหางตอนะครับ ที่นี่ ผมก็จะ ตอนจุด เป็นจุดเด็ดมัน ตอนนี้ต่อเต็มหน้าผมนะครับ ความลำบากอยู่ ที่งามันหลาย
สั่นเด้อว่าซั่น แต่ว่าบัดเฮาบัดใส่สั้นเดียวเนาะ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนไปอาบน้ำ
ถึกตอดเดี๋ยวเบิ่งบาดแผลโอ้
ใส่อ่ะ โอ้ตอด
เดี๋ยวให้เบิ่งร่องรอย นะครับ
เอ้าแขนนั่น
ถ้าฟังนี่ก็
โอ้แขน
นี่
แขนนี่อีก
อันนี้อีกหนึ่งแม่เป็น นี่นะครับนับเบิ่ง นี่หนึ่ง นี่สอง สามอยู่นี่
ปาติโต
สี่อยู่นี่
ปาติโต
นะครับ
โอ้
สี่แม่
คือสี่แม่แสดงว่ามันตอดสอดแขน
สอดตอดสอดผ่านะครับ
สอดผาเลย
คือมันบริมุด
ใส่ผ้าตัวนี้บ่ดีเลย
ถอด
เก่ง
ก็คือ นะครับอันนี้เตือนไว้จักหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่นบ่มีความรู้หรือบ่มีผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาซอยในการเอา ก็ถือว่าอันตรายพอสมควร
สลัดก็ยังให้เป็น
เพราะว่า หาแม่พอดี
หาแม่ ตายตายตาย
ก็ สรุปแล้วถึกตอดหาแม่นะครับแต่ว่าถามว่าพิษบาดแผลมันตอนแรกผมมองว่าตอดน่าจะแบบเจ็บมากๆนะครับ ถ้าย้อนกลับไปสมัย เป็นเด็กน้อยถึกแตนตอด ผมว่าอารมณ์เดียวกันนะครับ ก็
หางใหญ่ขนาดเนาะ โอ้
มื้อนี้
ว่ามันสีอันนั้นเว้ย
ปัญหาที่สุดนะครับผมที่เฮ็ดให้มันสามารถตอดได้คือเฮาเอาซ่า โดยปกติแล้วการเอาต่อเนี่ยเพิ่นจะฟ้าวเอาฟ้าวแล้ว แต่ว่าเฮาเอาซ่าเพราะหยัง ผมก็อยากถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะนะครับ อยากถ่ายให้เบิ่งกันเลยอะลองเบิ่ง ชุดมั่นใจชุดนะ แต่ว่าพอเบิ่งแล้วก็ ถือว่าบ่ค่อยผ่านปานใดถ้าเป็นการเอาแบบซ่าๆใจเย็นอุกอาจนะครับแต่ว่าคันแม่นเอาฟ้าวๆเฮ็ดเอายามมื้อคืนหรือฟ้าวเอาฟ้าวแล้วฟ้าวหนี อันนี้ได้อยู่นะครับ มาเบิ่งผลงานเฮา นี่ อันนี้คือ ผลงานนะครับ ถือว่า เป็นต่อที่ มี แบบ มีแม่เต็มครับนะครับมี1 2 3 4 5 6 6ถาดพอดีนะครับ6ถาดแล้วอันหนึ่งมันเหี่ยเอาเจ้าได้เอามันเหี่ยไปบ่แม่ เจ้าได้ข้างต่อไปบ่ มันมีอันเหี่ยอันหนึ่งเด้ คือบ่เห็นวะ เอาหลุดเหี่ยใส่เนาะ อ่ะ นี่คือ ผลงานเฮานะครับ เป็นตอหัวเสือ จังใดกะ เอามาสู่เบิ่งนะครับผมว่า นี่คือ ของดีกินยาก <laughs> นะครับ
ถ้าเฮ็ด
เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับผม
สองอันนี่สิ
ขอบคุณหลายๆ
ถ้าใส่สองอันที่ว่าบ่แยกออกสิพอดีนะถุงนะ
บ่แม่นถุงมือมันสั้นๆเดียว ถุงมือสั้นเดียว
ถ้าบอกบ่ให้ลงสอง
ต้มฮ้อนลูกหน่อยต้มฮ้อนลูกแล้วก็ต้มฮ้อนลูกแล้ว
ลงสองคืนจะพอดี
ต้มน้ำร้อนลูกเด้อต้ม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 น้ำร้อนเลย
ต้มน้ำร้อนเราเอาไป